เรามาที่ห้องสถานรับเลี้ยงเด็กก่อนว้าว ว้าวดูดิทุกคนคือสวยมากเหมาะกับการเป็นห้องปิดคลิปแต่เด็กคิดไม่เอาทุกคนเด็กคิดอยากจะไปปิดคลิปด้านล่างมันสวยกว่า สำหรับคนที่อยากจะดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยวันนี้ไปดูคลิปนี้เลยจ้า ว้าวนี่ใช่โรงพยาบาลที่ฉันรับมอบหมายให้มาสำรวจหรือเปล่าเนี่ยว่า เป็นไงบ้าง
คุณหมอคะดูฉันก่อนโอ้ยฉันจะคลอดแล้วค่ะ
หรอแป๊บนะคะพอดีว่าคุณหมอยุ่งยากค่ะมันนี่ค่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ยโรงพยาบาลนี่มันวุ่นวายมากเลยนะเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย ดูสิวุ่นวายมาก
แม่ตุ๊กตาหมีหนูอยู่ไหน
เดี๋ยวแม่เอาให้นะจะลืม
แม่อยู่ไหน
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะแม่สวัสดีครับทุกคนเลยนะแล้ววันนี้กับช่องเด็กคิดปาเต้นนั่นเองเฮ้ วันนี้แล้วเนี่ยจะมารีวิว map Sunshine Hospital กันนะทุกคนว่าเป็นไงบ้างเด็กคิดยังจะไม่ได้เล่นแบบเป็นผู้ป่วยซีรีส์อะไรแต่เราจะมารีวิวอันดับแรกก่อนนะจ๊ะพร้อมไหม พร้อมค่ะโอเค แต่หลังจากเมื่อกี้ที่เห็น คุณแม่กับคุณหมอคุยกันนะก็คือโรงพยาบาลนี้วุ่นวายมากแถมตั้งอยู่ในเมืองหนาวเด็กคิดได้รับมอบหมายมาให้บินมาที่นอร์เวย์ เข้าใจไหมให้บินมาที่นอร์เวย์ บินมาที่นอร์เวย์เดี๋ยวเราสำรวจกันดีกว่าเราจะต้องดูป้ายก่อนเราจะไปห้องฉุกเฉินหรือห้องสอบเอาห้องฉุกเฉินก่อน ห้องฉุกเฉินอยู่ไหนนะ ห้องฉุกเฉินนะทุกคนนี่ก็น่าจะเป็นฝั่งของห้องฉุกเฉินนี่แหละเนี่ย นี่คือห้องฉุกเฉินห้องหนึ่งเหมือนจะเป็นห้อง admit ผู้คนหรือเปล่า เราสามารถ ทำท่าต่างๆได้นะเอาเดี๋ยวนะทำไมเดี๋ยวคิดเป็นแบบนี้เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวนะออกไปออกไป โอ๊ย โอ๊ยอะไรเนี่ยไอ้บ้า <laughs> นี่ก็จะมีปุ่มให้เรากดนอนตุยแอ้งแมงอยู่อย่างเงี้ยด้วยนะทุกคนเราคือคุณขยับขาไปคะคุณเรนโบว์ พอดีว่าฉันอยากขยับอะค่ะคันตูดเอ้า ไปคันที่อื่นสิค่ะ โอเคอันนี้เหมือนว่าอุ้ยกำลังอุ้ยเดี๋ยวขอปิดม่านให้นะคะเนี่ยพอดีว่า <laughs> เอ๊ะจะปิดทำไมก็เข้าได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอห้องฉุกเฉินมี3ห้องด้วยกันนะอันนี้จะเป็นบาร์รูมนะทุกคนโรงพยาบาลนี้คือแบบเอ๊ะประตู เอ้า เอ๊ะ แล้ว <laughs> ทีแรกจะก็นึกว่ามี2ห้องโรงพยาบาลนี้คือทำให้เรามองไม่เห็นเมื่ออันนี้จะเป็นห้องฉุกเฉินใหญ่หรือเปล่าใช่ไหม น่าจะแบบ emergency operating room อ๋อห้องผ่าตัดเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นห้องผ่าตัดนะคะทุกคน นี่บอกเลย ผ่าตัดก็อันตรายนะทุกคนมันจะมีผ่าตัดแปลงเพศด้วยนะ เดคิดไม่คิดจะผ่าตัดแปลงเพศอยู่แล้วทุกคนเดคิด ไม่อยาก ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะทุกคนฝั่งนู้นก็จะเป็นล็อบบี้เรายังรีวิวด้านล่างไม่เสร็จเลยห้องเอ็กซเรย์ ห้อง MRI อันนี้เป็นห้องสอบห้องสอบอะไรคืออะไรไปดูหน่อยห้องมันเหมือนกันเราจะมาดูห้องสองอ๋อน่าจะเป็นห้องแบบห้องนอนหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็น security นะทุกคนเหมือนเราจะเข้าไม่ได้นี่น่าจะเป็นห้องภารโรงใช่ไหม แล้วก็อุ๊ยมีภารโรงอยู่คนนึงโอ้ยป้าต้องทำงานที่นี่มาตั้ง10 ปีเลยเนี่ย อุ๊ยไม่เป็นไรนะคะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องฉุกเฉินนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ชั้นต่อไปกันเลยดีกว่าเราจะไปอย่างรวดเร็วนะทุกคนนี่เรามาตรงนี้หน่อยดีกว่าเขาบอกว่าอันนี้จะเป็น directory นะทุกคนซึ่งจะเป็นแบบบอกว่าชั้นนู้นชั้นนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันชั้นหนึ่งเป็นประตูทางเข้าและฉุกเฉินอ่ะจะแบบ มีการถ่ายภาพส่วน Serenity ห้องผ่าตัดฉุกเฉินห้องสอบห้องรับรองชั้นสองจะเป็นการดูแลทั่วไป สำนักงานแพทย์ นะทุกคนการกู้คืนแล้วก็ กายภาพบำบัดห้องปฏิบัติการโรงอาหารเขาบอกว่าชั้นสองเนี่ยจะสวยสุดเลยชั้นสามก็เหมือนกันชั้นสามจะเป็นของกุมารเวช ห้องคลอด ศูนย์ดูแลเด็กและพื้นที่เด็กเล่นการถ่ายภาพในเด็ก แล้วก็เนอร์เซอรี่อุ้ยฉันอยากไปชั้นสามฉันไปชั้นสองก่อนเราไปชั้นทีละชั้น ชั้นสามถึงแล้วค่ะ ว้าวนี่เดี๋ยวเราจะไปโรงอาหารก่อนเลยหิวอาหารค่ะฉันชอบอาหารค่ะฉันชอบกินอาหารนี่อันนี้จะเป็นห้องผู้จัดการนะทุกคนว้าว คือเราวันนี้ผู้จัดการเขาไปกินข้าวด้านนอกไงก็เลย ไม่มีผู้จัดการมานะทุกคนเขาไปกินข้าวด้านนอกเขาจะกลับมาตอนบ่ายสอง เพราะมีนัดทำธุระกับแฟน นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนโรงอาหารนะทุกคนเนี่ยเราตรงนี้ก็จะเป็นมองเห็นด้านล่างใครทำมือถือตกไปแตกนะจ๊ะก็จะแม้ มันเดี๋ยวนะมันก็ไม่สูงอะไรนิดนึงแต่ว่ามันก็สูงอยู่แหละเนาะอุ๊ยฉันได้เงินโรงพยาบาลมรดกแล้วโอเคไม่เป็นไร แล้วก็คือจะมีแบบอาหารให้เรากินด้วยนะสมจริงสุดๆเข้าก็ไม่ได้ด้วย ไป ต่อไปห้องสำนักงานแพทย์เราเข้าไม่ได้อะอะไรอะอุ๊ยเขาบอกว่า โอเคเข้าใจเรายังไม่ได้เป็นแพทย์ไง อันนี้เหมือนจะเป็นห้องนอนของผู้ป่วยนะทุกคนทำไมมันต้องมีกระจกแล้วเขาเข้าไปตรงนั้นยังไงอ๋อด้านล่างเราสามารถเข้าไปได้เราจะไปตอนท้ายคลิปก็แล้วกัน เราจะได้ไปปิดคลิปที่นั่นนะท้ายคลิปอะ ตอนนี้คือห้องกายภาพบำบัดเราไปศัลยกรรมหัวใจก่อนดีไหม ไม่กล้าเข้าอะกลัวผี ห้องมันลึกอะทุกคนเขาบอกโรงพยาบาลเนี่ยห้องมันลึกเพราะเด็กคิดเคยเล่นแล้วแหละห้องเนี้ยมันลึกแล้วคือเด็กคิดเนี่ยตกใจอะตกใจแสงเฉยๆอะ ก็ไปรีวิวเอาเองนะทุกคนเดี๋ยวคิดกลัวคลิปจะได้สั้นลง <laughs> อันนี้เป็นห้องผ่าตัดนะคะทุกคน ห้องผ่าตัดเรานอนได้นี่ ไม่สมจริงเลยเพราะว่าไม่มีใครผ่าตัดให้ไง อันนี้ก็เป็นห้องผ่าตัดแล้วตรงนี้ก็จะมีการแบบตู้ ATM ตู้กดน้ำตู้กดขนมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นยิมนะทุกคนยิมนะจ๊ะ นี่ทำอะไรก็ได้แหละ เดี๋ยวเราจะลองมาวิ่งได้ไหม นี่กำลังวิ่งอยู่แต่ลู่วิ่งสั้นมาก อันนี้ก็จะเหมือนเป็นแบบ ของคนแก่กับผู้ใหญ่พวกเนี้ยต่างๆนานา ใครอยากจะแบบออกกำลังกายเนี่ยก็มาตรงนู้นได้ หน่วยสอบนะทุกคนห้องหน่วยสอบตรงนั้นที่เราไปมานี่ก็น่าจะเป็นห้องศัลยกรรมใช่ไหม อ่ะ ดู หน่วยตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่อไปชั้น3จะเป็นของกุมารเวชเดี๋ยวเราไปชั้น3ไปดีกว่าเป็น daycare และเนอร์เซอรี่ ชั้น3ถึงแล้วค่ะ ว้าวถึงแล้วนี่จะเป็นของห้องคลอดศูนย์ดูแลเด็ก เล็กและก็พื้นที่เด็กเล่น การถ่ายภาพในเด็ก และเนอร์เซอรี่ว้าวว้าวว้าวโอเคเดี๋ยวคิดน่าจะคลอดที่โรงพยาบาล
เกษมราษฎร์
เดี๋ยวคิดคลอดที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์แต่เอ๊ะเดี๋ยวนี่ห้องผู้จัดการอีกแล้วหรือว่าฉันยังอยู่ชั้น2แปลกประหลาดเนี่ย ห้องผู้จัดการเด็กหรือเปล่าสำนักงานผู้จัดการเหมือนจะมี2คนนะทุกคน นี่เด็กก็น่าจะเคยนอนบนเปลนี้แหละหรือเปล่า แล้วก็ที่นั่งของคุณพ่อคุณแม่ที่จะมารอเด็กคลอดคุณแม่คนไหนไม่ไหวแล้วก็บอกคุณหมอนะทุกคนโอ้โหแล้วคือฉันนั่งยังไงเนี่ยกระโปรงโอ้โหถุงน่องออกค่ะ ไปต่อไป เรามาที่ห้องสถานรับเลี้ยงเด็กก่อนว้าว ว้าวดูดิทุกคนคือสวยมากเหมาะกับการเป็นห้องปิดคลิปแต่เด็กคิดไม่เอาทุกคนเด็กคิดอยากจะไปปิดคลิปด้านล่างมันสวยกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเนอร์เซอรี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อเลยห้องคลอดกับลิฟต์จะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าอ่ะเรามาดูที่เนอร์เซอรี่กันต่อห้องนี้เราเคยเข้าแล้ว ต่อไปห้องนี้เหมือนจะยังไม่เคยเข้า เหมือนจะเป็นห้องพักของคุณพ่อคุณแม่ที่จะมาคลอดลูกใช่ไหมน่าจะใช่นะจ๊ะ อ่ะ ต่อเลยต่อไป ห้องนี้เป็นห้องคลอดห้องผู้ป่วย3ห้องผู้ป่วย2และห้องผู้ป่วย1ห้องปฏิบัติการ ลิฟต์เด็กคิด เจอร้านที่ปิดอยู่ด้วยมันคือร้านปิดเหรอคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะต่อไปห้อง คลอดบุตรหลานเดี๋ยวเราค่อยไปเด็กคิดสะดุดตากับตรงเนี้ย ชอบอ่ะ คือชอบอ่ะ มันชอบมันดูเหมือนเราย้อนกลับไปในวัยเด็ก แต่เราโตแล้วเรา9 ขวบแล้วเขาบอกว่าโรงพยาบาลเนี้ยคน9 ขวบเนี่ยต้องเข้ามาคนที่9 ขวบขึ้นไปเข้ามาได้เท่านั้นนะ ใครที่ยังไม่9 ขวบก็ไม่ต้องเข้านะจ๊ะ อ้าวแล้วนี่ อุ๊ย อุ๊ยเหมือนมันจะมีบั๊กด้วยนะทุกคนคือคอขาดบาดตาย แล้วคุณหมอคนนี้คือเอาแมสเกือบปิดตาค่ะ ห้องนี้คือเด็กคิดชอบอ่ะเฮ้ยทำไมโรงพยาบาลนี้กระจกเยอะจังอาจจะเป็น เดี๋ยวนะคือเราซูมออกไปได้เลยทุกคนคือกระจกคือมันไม่หนาไม่ได้หนามากขนาดนั้นเด็กคิดเหมือนโรงพยาบาลญี่ปุ่นอ่ะเด็กคิดว่ามันเป็นโรงพยาบาลญี่ปุ่นมากกว่านะ ต่อไป ศูนย์ดูแลเด็กและก็สถานรับเลี้ยงเด็กนี่จะเป็นห้องอาหารนะคะนี่ ห้องอาหาร นะสำหรับคุณครูคนไหนก็มาได้นะทุกคนแล้วก็จะมีลิฟต์เด็กๆคิดจะไปปิดคลิปที่ด้านล่างนะทุกคนอย่าลืมเตือนด้วยล่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องผู้ป่วยโอเคเหมือนเราจะรีวิวชั้นนี้สดเสร็จแล้วแล้วก็สดสดร้อนๆเลยเด็กคิดจะไปปิดคลิปด้านล่างทุกคนไป ลิฟต์กำลังลงค่ะ โอเค เราได้รับเงินมาเรียบร้อยแล้วเราจะไปหาที่ปิดคลิปกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนนี่เด็กคิดจะไปปิดคลิปตรงกลางตรงนู้นนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม โซนซากุระโซนดอกไม้โปรยปลาย ที่น่ารักของฉัน นี่เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปตรงนี้ถือว่าถึงแม้มันจะมืดแต่ชอบ โอเคเดี๋ยวเราถือขวดนมไปด้วยก็แล้วกันถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า